กำลังจะนับถอยหลังวันปีใหม่กันแล้วพวกเรามานับพร้อมกันนะ
หก
แล้วอะไรต่อ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ศูนย์ชัยโย
เย้
สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า จ้า
ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปตลอดปีทุกปีเลยจ้า
สนุกจังเลยดูนั่นสิพี่ฝนพลุจุดขึ้นมาเต็มเลยนะเนี่ย
ใช่สวยงามมากๆเลยวันนี้วันสุดท้ายแล้วสินะที่พวกเราจะได้ออกมาเที่ยวสนุกสนานกันนะ
วันปีใหม่
เช้าแล้วตื่นได้แล้วทุกคน
อื
วันนี้พวกเราจะต้องกลับบ้านแล้วนะ
ม ฮะกลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่เราออกมาเที่ยวพักผ่อนวันปีใหม่เนี่ยหลายวันเลยวันนี้ถึงเวลากลับบ้านแล้วพวกเรา
นี่ทำไมตื่นกันเช้าจังเลยอะทุกคน
คือว่าวันนี้หมดเวลาต้องกลับบ้านแล้วปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้ววันนี้เราจะต้องกลับบ้านแล้วโบตื่นยังเนี่ย
เหงาจอยังง่วงอยู่เลยนะครับ
โบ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  เอาละเตรียมตัวจัดกระเป๋าแล้วกลับบ้านกัน
นี่ไงพี่ฝนเตรียมเก็บกระเป๋าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะ
งั้นเราเตรียมตัวกลับบ้านกันเถอะพี่ฝนออกไปข้างนอกกัน
วันนี้เราจะใช้รถไฟในการกลับบ้านนะเดินทางด้วยรถไฟ
นี่ไงทุกคนก็เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะทุกคน
โอ้โหเดี๋ยวก่อน ทำไมมีเพื่อนเราเยอะจังเลยที่นี่นะ
วันนี้นะทุกคนกลับทั้งรถบัสรถไฟเครื่องบินเต็มไปหมดเลย
จริงเหรอ
ทำยังไงดีล่ะเนี่ยเราต้องรีบไปซื้อตั๋วรถไฟแล้วนะพี่ฝน
ใช่แต่ว่าที่สถานีรถไฟจะมีคนเยอะแบบนี้อีกหรือเปล่า
พี่เอกคิดว่าไม่มีคนเยอะหรอกเพราะว่าทุกคนกลับรถบัสกับเครื่องบินกันหมดนี่นะ
จริงด้วยสินะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะกลับบ้านโดยใช้เครื่องบินใช่ไหมถ้ามากันที่เกาะแบบนี้นะ
มีรถบัสด้วยที่รถบัสข้ามฝั่งน่ะ
จริงด้วยเพราะฉะนั้นนะวันนี้ฉันตัดสินใจถูกต้องแล้วฉันจะกลับบ้านโดยรถไฟ
บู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 
พวกปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่ารถไฟก็ไม่แพ้กัน
ไม่แพ้กันหมายความว่าไง
นี่แถวสำหรับซื้อตั๋วเหรอเนี่ย
โอ้โหทำไมเยอะขนาดนี้น่ะ
คนทุกคนกลับบ้านพร้อมกันหมดเลยนี่นะ
จริงด้วยสินะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนี่นาจะต้องออกเดินทางกลับบ้านน่ะ
พรุ่งนี้เขาจะต้องไปทำงานไปโรงเรียนแล้วก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวกันด้วยอ่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้วันเสาร์ที่ไหนอ่ะ
พรุ่งนี้วันเสาร์น่ะ
แล้วเราจะกลับไปทันไหมเนี่ย
มถ้าอย่างนั้นแล้วก็ดูท่าทางแล้วเราอาจจะต้องเข้าแถวแล้วก็ซื้อตั๋วแล้วล่ะ
น่ารักจังเลยนะจ๊ะนี่แมวของพวกหนูเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะคือว่าวันนี้พวกเรากำลังเดินทางจะกลับบ้านนะคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตามมาเลยนะจ๊ะนี่ไงถึงแล้ว
โอ้โห นี่พวกเรารอมานานมากเลยแปดชั่วโมงเต็มๆเลยนะ
เกือบหมดวันเลยอะพี่ฝน
คือว่าพวกเราต้องการตั๋วจะกลับบ้านนะคะ
ตั๋วละครับตั๋วจะอยู่ที่ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ
ฮะ รถไฟกำลังจะมาตอนสองทุ่มครึ่งอย่างนั้นเหรอคะ
นี่เพิ่งจะหกโมงเย็นเองอะ
ทำไงดีอ่ะทำไมรถไฟวันนี้มาช้าจังเลย
รถไฟไม่ได้มาช้าหรอกครับแต่ว่ามีคนซื้อตั๋วล่วงหน้าเอาไว้กันหมดเลยนะครับ
หมายความว่าที่นั่งเต็มอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับโชคดีนะครับ
นี่ไงจริงด้วย มีคนมารอกลับบ้านเต็มสถานีรถไฟอ่ะ
ฉันได้ตั๋วตอนหนึ่งทุ่มแล้วทุกคน
ส่วนฉันได้ตั๋วตอนหกโมงเย็นพอดีเลยรถไฟกำลังจะมาแล้วล่ะค่ะ
ของคุณลุงได้สองทุ่มครึ่งเลยเนาะ
แต่ว่าพวกเราได้ตอนสองทุ่มนะ
งั้นฉันไปก่อนนะจ๊ะ
โชคดีนะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะทุกคน
อ๋อนี่ไงรถไฟของฉันมาพอดี
ไหนบอกว่าคุณลุงจะมาตอนสองทุ่มครึ่งไงคะ
คุณลุงดูผิดเอาเป็นทุ่มครึ่ง
เป็นทุ่มครึ่งเหรอคะ
งั้นเราก็ต้องรอไปอีกชั่วโมงหนึ่งเหรอพี่ฝน
โอ้โห แย่จังเลยแต่ไม่เป็นไรเรารอได้
งั้นระหว่างรออยู่แถวนี้ไปหาอะไรกินกันก่อนไหมเนี่ย
จริงด้วยสินะไปหาของกินกันก่อนดีกว่า
ที่สถานีรถไฟมีของให้กินด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเราอาจจะต้องเดินดูก่อนนะ
มาแล้วหรือเปล่าเนี่ยรถไฟของพวกเราอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงจริงด้วยรถไฟมาพอดีพวกเรารีบขึ้นรถกลับบ้านเร็วเข้า
อ้าวแล้วคุณลุงทำไมยังอยู่บนรถไฟล่ะครับ
จริงด้วยค่ะทำไมคุณลุงยังอยู่บนรถไฟล่ะคะ
คือว่าฉันเผลอหลับไปเลยวนกลับมาอีกรอบนึงนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพวกเราอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วกันนะคะ
อ๋อ แย่แล้วพี่เอกลืมซื้อของฝาก
ลืมซื้อของฝากเหรอ
ทำไงดีไม่ได้ซื้อของไปฝากคุณแม่
อืมพี่ฝนซื้อมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ดีดีหน่อยนะเนี่ยเกือบไปแล้ว สถานีถัดไป
ถึงบ้านสักทีหนึ่งนะกว่าจะมาถึงบ้านเหนื่อยจังเลย
เรายังต้องต่อรถไฟไปอีกที่หนึ่งไม่ใช่หรอ
ต้องต่อรถไฟอีกเหรอ
ง่วงแล้วนี่ห้าทุ่มกว่าแล้วอะพี่ฝนนะ
นี่ยังไม่ถึงบ้านเหรอ
กำลังจะเที่ยงคืนแล้วโบหลับไปแล้วเนี่ย
พี่ฝนนึกว่าต่อรถไฟรอบเดียวแล้วจะมาถึงบ้านที่ไหนได้จะต้องไปต่อเหรอ
ในบ้านของเราจะต้องขึ้นรถไฟไปอีกหนึ่งสถานีนะสิไกลอยู่เหมือนกันนะ
อืมได้อย่างนั้นแล้วก็ เราคงจะต้องรออยู่แถวนี้แล้วล่ะ
ทำไมไฟดับหมดเลยหรือไงเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะเหมือนฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างไม่ค่อยชอบมาพากลเท่าไหร่
ฉันเห็นคนเดินมาตรงนู้นน่ะ
ฮะ
ฮะ
ใครกันน่ะ
เดี๋ยวก่อนดิ ไม่ไม่ไม่ใช่แล้วละมั้ง
นั่นใครกันน่ะ
ไม่ใช่แล้วพี่เอกว่าต้องไม่ใช่แล้วต้องเป็นผีแน่นอน
ฮะจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงแย่แล้ววิ่งหนีก่อนแล้วเข้า
เราต้องหนีแล้วพี่ฝน เคยได้ยินมาว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีที่สถานีรถไฟด้วยนะ
จริงเหรอแล้วมาเล่าอะไรตอนนี้
ก็ไม่ได้เล่าตอนนี้ แต่ตอนนี้คือเหตุการณ์เฉพาะหน้า เราต้องรีบหนี เร็วกระโดดข้ามเครื่องกั้นนี่ไปก่อน
เดี๋ยวโบนายช่วยฉันหน่อย
บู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 
โบเปิดประตูให้หน่อย
ที่กั้นน่ะ ต้องสแกนทีละคนนะดิ
โบเปิดประตูให้ฉันหน่อย
เขาเดินตามมาแล้วพี่ฝน
อะไหนอ่ะไหนเดินตามมาแล้ว
เขาเดินตามเรามา จริงก็เปล่าไม่เห็นมีเลย
ไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีใครอยู่ในสถานีนี้เลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่มีใครอยู่จริงด้วยเรามาแอบอยู่แถวนี้ก่อนก็แล้วกัน
หรือว่าพวกเราตาฝาดไป
ไม่ใช่ตาฝาดแล้วล่ะ
ฮะ เขาตามมาทุกคน รีบหนีกันเถอะ
<laughs> จะหนีไปทางไหนอ่ะ
เราก็หนีกลับไปอีกฝั่งหนึ่งดิ
หนีหนีกลับไปอีกฝั่งเราก็เจอเขาพอดี
เราไม่เจอหรอก เราหนีกลับมาฝั่งนี้ นี่ไง ไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวก่อนตกลงวันนี้เราถึงบ้านแล้วแล้วหรือยังสถานีนี้คุ้นๆใช่ไหมล่ะ
ก็สถานีนี้แหละ ตกลงวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เราวิ่งจนมาถึงสถานีหน้าบ้านเราแล้วเหรอ
จริงเหรอนี่เรามาถึงสถานีหน้าบ้านแล้วจริงเหรอ
เสียงอะไรอ่ะพี่ฝน
แย่แล้วหรือว่าเขากำลังจะตามพวกเรามา
ไม่ไม่มีใครมานี่นะ
เดี๋ยวเปิดไฟดีกว่า
จะเปิดไฟได้ไงอ่ะ
นี่ไงพี่ฝนเปิดไฟแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ สวิตช์ไฟอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่ฝนเปิดสวิตช์ไฟแล้วอยู่ข้างบนนู่น
ไหน
ไม่มีใครมาแล้วจริงด้วยไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยตกลงว่าคนเมื่อกี้นี้คือใครกันแน่
ฉันว่าก็คงเป็นคนปกตินั่นแหละ เพียงแต่ว่าไฟมันมืดเราเลยมองไม่เห็นเขาหรือเปล่า
ตกลงว่าพี่ฝนพี่เอกวิ่งหนีใครมากันงั้นเหรอครับจอนหลับ
เขามานั่นแล้ว
ใครมา
นั่นไงเขายืนอยู่นั่นเขาหยิบกระเป๋าของพี่เอกมาด้วย
ทุกคนจะวิ่งหนีไปไหนกันเหรอคะ
ชัดเลยเสียงแบบนี้
ฮะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนั่นนั่นพี่คนที่เขาอยู่ที่สถานีรถไฟนี่นา
ตกใจหมดเลย ขอบคุณนะครับที่เอากระเป๋ามาคืน
แล้วพวกเธอจะวิ่งหนีฉันทำไมกันงั้นเหรอ
ผมตกใจเมื่อกี้มันมืด นึกว่าผีมาที่สถานีรถไฟ
ไหนเหรอคุณผีอยู่แถวนี้เหรอคะ
เฮ้อ เปล่าครับ ไม่ ไม่ใช่แล้วล่ะครับ
คือว่าพวกเราดูผิดไปนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่เก็บกระเป๋ามาให้พวกเรานะคะ
งั้นผมไปก่อนนะครับ ไฟติดพอดี
แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ
พี่เอกลืมไปเลยว่าตอนนี้ไม่มีรถวิ่งแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ฝนโทรหาคุณลุงเขาแล้วล่ะ
เอาเด็กๆว่ายังไงกันล่ะครับ
คือว่าพวกเราวันนี้กลับบ้านดึกหน่อยนะคะคุณลุง
อืมไม่เป็นไรขึ้นรถมาเลยเดี๋ยวลุงจะพาไปส่งอย่างเร่งด่วน
ขอบคุณมากเลยค่ะหวังว่าเราจะถึงบ้านแล้วก็จะไม่เจออะไรอีกแล้วนะ
เอาละเนาะถึงแล้วลงได้ทุกคน
ในที่สุดเราก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณลุง
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าอย่างนั้นปล่อยแล้วล่ะเนาะ
อืมอะไรอะไรก่อน พี่ฝนเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ฮะ อะไรอยู่ที่หางตาเหรอพี่ฝน
นี่เรามาถึงบ้านจริงหรือเปล่า
ถึงนะถึงอยู่แต่ว่านั่นน่ะใครยืนอยู่หน้าบ้านกันนะ บูบูบู